หยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ก่อนครับ เพราะนี่ไม่ใช่การคาดเดา ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือสถานการณ์จริงที่เพิ่งประทุขึ้นเมื่อเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสาม นาทีเช้านี้ เมื่อแกนนำพรรครีพับลิกัน สาม คน เดินหน้าเครียดออกมาจากห้องประชุมลับของมิชแมคคอนเนล และแค่ สี่สิบเจ็ด นาทีหลังจากนั้น วงการเมืองวอชิงตันก็ลุกเป็นไฟเลยครับ นี่อาจจะเป็นการกบฏภายในพรรคที่รุนแรงที่สุด นับตั้งแต่คดีวอเตอร์เกตเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ ชนวนเหตุของเรื่องนี้มันเล็กน้อยจนน่าตกใจ แต่ผลกระทบของมันอาจจะชี้ชะตาพรรครีพับลิกันในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า ว่าจะรอดหรือจะแตกเป็นเสี่ยงๆไปเลย
ถ้าอยากรู้ความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับว่าจุดแตกหักครั้งนี้จะจบลงยังไง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ชิ้นต่อไปของเรา ประเด็นสำคัญของการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ที่เราจะคุยกัน มีคำถามหลักอยู่ สอง ข้อครับ ข้อแรกที่ต้องถามกันตรงๆเลยก็คือ ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา โดนัลด์ทรัมป์ควบคุมพรรคนี้ด้วยความกลัวมาตลอด แล้วทำไมจู่ๆวันนี้วินาทีนี้ มนต์ขลังของความกลัวนั้นถึงใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป
และคำถามที่ สอง ที่เป็นจุดหักมุมของเรื่องราวทั้งหมดก็คือ อะไรคือ สาม ปัจจัยมรณะ ที่มาบรรจบกันอย่างพอดิบพอดี จนทำให้ขุนพลที่เคยภักดีที่สุด ตัดสินใจหันปากกระบอกปืนใส่ผู้นำของตัวเอง
โอเคครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า กลไกการควบคุมพรรครีพับลิกันของทรัมป์ในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา มันไม่ได้ตั้งอยู่บนนโยบายหรืออุดมการณ์ร่วมกันเป็นหลักเลย แต่เป็นอาวุธที่เรียบง่ายและทรงพลังกว่านั้นมาก นั่นคือความกลัว
ของมิตต์ รอมนีย์ในปี สองพันยี่สิบ เขาเป็นวุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันคนเดียวที่โหวตลงโทษทรัมป์ในคดีถอดถอนครั้งแรก
แล้วผลที่ตามมาก็คือ
คือการตอบโต้อย่างรุนแรงและทันทีเลยค่ะ เขาถูกพรรคในรัฐของตัวเองประณาม ถูกโดดเดี่ยวทางการเมืองกลายเป็นคนนอกไปเลย
โห คือเชือดให้ดูเป็นตัวอย่างเลย ว่าใครขวางตายสถานเดียว แล้วบทเรียนที่สองแล้วครับ
บทเรียนที่ สอง น่าสนใจกว่าค่ะ คือกรณีของบิลแคสซิดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาโหวตลงโทษทรัมป์ในคดีถอดถอนครั้งที่ สอง แต่หลังจากนั้นก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อกลับมาเป็นเด็กดี ยอมก้มหัวในที่สาธารณะ โหวตตามทรัมป์ทุกเรื่อง
อ๋อพยายามจะกลับลำ
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายพอเขาใกล้จะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้ง ทรัมป์ก็ยังส่งคนมาโค่นล้มเขาในการเลือกตั้งขั้นต้นอยู่ดี
แสดงว่าไม่ใช่แค่ห้ามทรยศ แต่ต้องมีประโยชน์ให้เขาตลอดเวลาด้วย ไม่งั้นก็ถูกกำจัดทิ้งอยู่ดี บทเรียนนี้มันบอกว่าความภักดีเป็นแค่การประวิงเวลาตายเท่านั้นเองสินะครับ
ใช่ค่ะ และบทเรียนสุดท้ายที่ตอกฝาโลงเรื่องนี้ก็คือเควิน แมคคาร์ธีในปี สองพัน ยี่สิบสาม เขาถูกปลดจากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรกลางอากาศเลย
แค่เพราะทรัมป์ไม่พอใจ
ใช่ค่ะ แค่เพราะทรัมป์ไม่พอใจข้อตกลงเรื่องเพดานหนี้ที่เขาไปเจรจามา มันเป็นการตอกย้ำกฎเหล็กที่ไม่มีข้อยกเว้นของทรัมป์ว่า ฉันสามารถทำลายใครก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้
และกฎนี้ก็ได้ผลมาตลอดจนกระทั่งสัปดาห์นี้ สิ่งที่น่าสนใจในมุมมองเชิงกลยุทธ์ก็คือ กลไกนี้มันทำงานยังไงครับทำไมทุกคนถึงยอมอยู่ใต้อำนาจนี้มานานขนาดนั้น
คือกลไกนี้มันทำงานโดยการเชือดไก่ให้ลิงดูค่ะ ไม่จำเป็นต้องลงโทษทุกคน แค่สร้างตัวอย่างที่น่าสยดสยองขึ้นมาสักสองสามราย ความกลัวจะทำหน้าที่ที่เหลือเองโดยอัตโนมัติ มันคือจิตวิทยาหมู่
แต่กลไกนี้ก็มีจุดอ่อน
ใช่ค่ะ มีจุดอ่อนร้ายแรงอยู่อย่างหนึ่ง
จุดอ่อนที่ว่าคืออะไรครับ
มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อผู้คนเชื่อว่าการยอมจำนนนั้นปลอดภัยกว่าการต่อต้าน ตราบใดที่ทุกคนยังคิดว่าก้มหัวให้รอด การควบคุมด้วยความกลัวก็จะยังคงอยู่
แสดงว่ากลไกนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของทรัมป์แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนอื่นล้วนๆเลยสินะครับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้สมการนี้มันเปลี่ยนไป อะไรที่ทำให้การยอมจำนนมันอันตรายกว่าการสู้
นั่นคือจุดแตกหักของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ เมื่อมีปัจจัย สาม อย่างมาบรรจบกันพอดีทำให้สมการความกลัวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การปกป้องทรัมป์กลับกลายเป็นเรื่องที่อันตรายยิ่งกว่าการต่อต้านเขาเสียอีก
ปัจจัยแรกคือ
คณิตศาสตร์การเลือกตั้งที่โหดร้าย
แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับภาพถนนในกรุงเทพตอนหกโมงเย็นเลย คือเป็นฝันร้ายชัดๆ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แย่ขนาดนั้นเลยค่ะ ลองดูตัวเลขนะคะ วุฒิสภาปี สองพันยี่สิบสี่ รีพับลิกันต้องปกป้องที่นั่งถึง ยี่สิบสาม ที่นั่ง เทียบกับเดโมแครตที่ปกป้องแค่ สิบเอ็ด ที่นั่งเอง
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ ที่เลวร้ายกว่านั้นคือโพลจากรัฐสมรภูมิสำคัญอย่างมอนแทนา โอไฮโอ และเพนซิลเวเนีย ชี้ตรงกันว่าการผูกติดกับทรัมป์ทำให้คะแนนนิยมของวุฒิสมาชิกในพื้นที่ดิ่งลง หกถึงแปด จุด ซึ่งเป็นตัวเลขที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลย
อืม มีวุฒิสมาชิกคนหนึ่งถึงกับหลุดปากกับนักข่าวว่า ผมปกป้องแนวคิดอนุรักษ์นิยมได้ แต่ผมปกป้องความโกลาหลไม่ได้
ใช่ค่ะ ประโยคนี้ชัดเจนมาก
เข้าใจเลยครับ คือถ้าอยู่กับทรัมป์ต่อมีโอกาสสอบตกสูงมาก แล้วปัจจัยที่สองล่ะครับหายนะกรีนแลนด์ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คำพูดแปลกๆล่ะครับทำไมมันถึงกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายได้
ตอนแรกหลายคนก็คิดแบบนั้นค่ะ แต่มันบานปลายกว่าที่คิด การที่ทรัมป์ขู่จะใช้กำลังทหารกับดินแดนของพันธมิตรนาโต มันไม่ใช่แค่เรื่องน่าอาย แต่มันคือการสั่นคลอนระเบียบโลก พันธมิตรในยุโรปแตกตื่น กองทัพอเมริกันเองก็เริ่มส่งสัญญาณต่อต้าน นายพลสี่ดาวที่เกษียณแล้ว ถึงก็ออกมาเตือนว่านี่คือความไม่มั่นคงที่อันตราย สมาชิกคณะกรรมาธิการการทหารของวุฒิสภาโกรธจัด เพราะพวกเขารู้ว่านี่ไม่ใช่การเจรจา แต่มันคือการทำลายเสถียรภาพ
โอเค เท่ากับว่ามีทั้งความเสี่ยงในประเทศจากการเลือกตั้ง และความเสี่ยงนอกประเทศจากนโยบายต่างประเทศ และปัจจัยสุดท้ายที่บีบคั้นที่สุดคืออะไรครับ
ปัจจัยสุดท้ายคือกำแพงกฎหมายที่กำลังปิดล้อมค่ะ คดีอาญาต่างๆกำลังเร่งความเร็ว ศาลสูงสุดก็เพิ่งปฏิเสธคำร้องขอให้ยื้อเวลาทำให้วันพิจารณาคดีใกล้เข้ามาทุกที มีทนายความระดับสูงของพรรครีพับลิกันคนหนึ่งยอมรับอย่างลับๆกับสื่อว่า เราอาจกำลังเสนอชื่อผู้สมัครที่อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำของรัฐบาลกลางภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นี่คือความเสี่ยงที่จับต้องได้และน่ากลัวที่สุด
พอเอาทั้งเรื่องเสี่ยงแพ้เลือกตั้ง เรื่องนโยบายต่างประเทศที่ควบคุมไม่ได้ และก็ความเสี่ยงที่ผู้นำพรรคอาจจะติดคุกมารวมกัน ตอนนี้การปกป้องทรัมป์มันไม่ใช่แค่อึดอัดแล้ว แต่มันเหมือนกับการฆ่าตัวตายทางการเมืองชัดๆเลย
ถูกต้องค่ะ เมื่อหลังชนฝาแบบนี้ ผู้นำทั้ง สี่ คนในห้องประชุมลับของแมคคอนเนลจึงไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่เดิมพันสูงที่สุด แต่แผนการที่แมคคอนเนลเสนอ มันรุนแรงจนทำให้จอห์นบารัสโซ หนึ่งในผู้ภักดีที่สุดของทรัมป์ถึงกับหน้าซีดแล้วพูดว่า นี่คุณกำลังขอให้ผมฆ่าตัวตายชัดๆ
เกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นครับทำไมแผนมันถึงได้ดูอันตรายขนาดนั้น
ตามข้อมูลจากแหล่งข่าววงในสองคนที่ได้รับรายงานสรุปการประชุมนะคะ ในห้องนั้นมีผู้ร่วมชะตากรรม สี่ คน คือแมคโคโนผู้นำเสียงข้างน้อย จอห์นทูนผู้คุมกฎระเบียบ จอห์นบาราโซตัวแทนสายภักดี และจอห์นคอร์นินมันสมองด้านการเลือกตั้ง
บรรยากาศคงจะตึงเครียดน่าดู
ตึงเครียดมากค่ะ แมคโคโนเปิดฉากด้วยการกดเล่นคลิปเสียงความยาว สาม นาทีของทรัมป์ที่พูดว่า ผมไม่ต้องการวุฒิสภา คนพวกนี้ทำงานให้ผม แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้เปิดแค่รอบเดียว แต่เปิดซ้ำถึง สอง รอบในความเงียบ ทุกคนในห้องเข้าใจทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่การบ่น แต่คือการประกาศว่าสภาไร้ความหมายสำหรับเขา
แล้วใครเป็นคนเริ่มพูดก่อนครับ
จอห์นทูนเป็นคนแรกที่ทำลายความเงียบค่ะ เขาพูดว่าเราปกป้องเรื่องนี้ไม่ได้ เราอธิบายเรื่องบ้าๆนี้ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งฟังไม่ได้อีกแล้ว
แต่จอห์นบาราโซคงไม่ยอมง่าย
ใช่ค่ะ เขาสวนกลับมาทันทีด้วยความขัดแย้งในใจเขาบอกว่า ถ้าเราต่อต้านเขา เขาจะทำลายเราทีละคน คุณก็รู้เราเห็นมาแล้ว รอมนี่ แคสซิดี้ เชนี่ ทุกคนที่ลุกขึ้นสู้ จบไม่สวยสักคน แล้วครั้งนี้มันจะต่างกันตรงไหน
เป็นคำถามที่สมเหตุสมผลมาก แล้วแมคโคโนตอบว่ายังไงครับ
แมคโคโนโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วพูดประโยคที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดค่ะ เขาพูดว่ามันต่างกันตรงที่เขาจะทำลายเราอยู่ดี คำถามไม่ใช่ว่าเราจะรอดทางการเมืองไหม แต่คำถามคือเราจะล่มจมไปพร้อมกับการปกป้องเขา หรือจะยอมเจ็บเพื่อปกป้องสถาบัน และผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่ขีดเส้นตายตอนนี้ จะไม่เหลือสถาบันให้เราปกป้องอีกต่อไป
เป็นคำพูดที่ส่งพลังมาก แล้วแผนที่ว่านี่มันหน้าตาเป็นยังไงครับ แค่ไม่เห็นด้วยเฉยๆ หรือมีอะไรมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้นเยอะค่ะ นี่คือจุดสำคัญที่สุด แมคคอนนอลไม่ได้เสนอแค่การขัดขืน แต่เขาวางแผนโครงสร้างใหม่ทั้งหมด สาม ข้อ หนึ่ง คือ ร่างจดหมายร่วมถึงทำเนียบขาวปฏิเสธการโหวตอำนาจฉุกเฉิน สอง คือ ประกาศงดเดินสายหาเสียงร่วมกับทรัมป์อย่างเป็นทางการ
และสามคือไม้ตายก้นหีบ
ใช่ค่ะ ไม้ตายก็คือ หากทรัมป์ส่งคนมาแข่งเลือกตั้งขั้นต้นกับสมาชิกวุฒิสภาคนปัจจุบัน ผู้นำพรรคจะทุ่มงบประมาณสงครามทั้งหมดของคณะกรรมการวุฒิสภาเพื่อปกป้องคนเก่า
โห นี่มันคือการประกาศสงครามชัดๆ เลยนี่ครับ ไม่ใช่แค่การขัดขืนแล้ว แล้วปฏิกิริยาของคนที่เหลือเป็นยังไง
ทูนกับคอร์นินตอบตกลงทันที แต่บารัสโซนั่งนิ่งเงียบไป แหล่งข่าวบอกว่านั่นคือ สามสิบ วินาทีที่ยาวนานที่สุดในห้องประชุม ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า คุณกำลังขอให้ผมฆ่าตัวตายทางการเมืองชัดๆ
แล้วแมคคอนเนลก็ตอบกลับไปว่า
ตอบกลับสั้นๆ แต่เฉียบขาดว่า ผมกำลังขอให้คุณทำหน้าที่ของคุณ
สุดท้ายบาราโซก็ยอมตกลง ช่วงเวลา สามสิบ วินาทีที่เขาเงียบไปนี่น่าสนใจมากนะครับ มันเหมือนเขากำลังชั่งน้ำหนักระหว่างความตายสองรูปแบบ คือตายเพราะถูกทรัมป์ทำลาย กับตายเพราะทรยศทรัมป์
ถูกต้องค่ะ และคำตอบของแมคคอนเนลก็ช่วยเปลี่ยนมุมมองของเขาจากการเอาตัวรอดส่วนบุคคล ไปสู่การปกป้องสถาบันที่ใหญ่กว่า แต่เมื่อทั้ง สี่ คนตอบตกลง โครงสร้างอำนาจที่อยู่มา แปด ปีก็เริ่มปริร้าว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกตาตั้งยิ่งกว่า ไม่ใช่การที่พวกเขาร่วมมือกัน แต่คือรายชื่อของสองคนที่ตอบรับคำเชิญเข้าร่วมแผนนี้ในเวลาต่อมา พวกเขาคือคนที่เราคาดไม่ถึงที่สุด
สองคนนั้นคือใครครับ
หลังจากนั้นแมคคอนเนลก็โทรศัพท์หาวุฒิสมาชิกอาวุโสอีก สิบห้า คน คนที่คาดเดาได้อยู่แล้วอย่างมิตรอมนีหรือซูซานคอลลินส์ก็ตอบรับทันที แต่มีสองชื่อที่ทำให้ทุกคนในวอชิงตันช็อก ก็คือลินซี่เกรแฮมและมาโครูบิโอ
เดี๋ยวนะครับ ลินซี่แกแฮมเหรอครับ คนที่เพิ่งไปตีกอล์ฟกับทรัมป์เมื่อสุดสัปดาห์ คนที่ออกทีวีปกป้องทรัมป์มานับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนข้างได้
ใช่ค่ะ คนเดียวกันเลย แหล่งข่าวอ้างคำพูดของแกรแฮมว่า ผมปกป้องมาทุกอย่าง แต่ผมจะไม่ปกป้องการขู่บุกรุกดินแดนพันธมิตร มันมีเส้นที่ห้ามข้าม และเขาเพิ่งข้ามมันมา การเข้าร่วมของสองคนนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มต่อต้านทรัมป์กลุ่มเดิมๆอีกต่อไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพอทรัมป์รู้เรื่องปฏิกิริยาของเขาเป็นยังไง
เรื่องราวดำเนินไปเร็วมากค่ะ สิบโมงสี่สิบเจ็ดนาทีร่างจดหมายเสร็จสิ้น พอถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งข่าวก็รั่วไปถึงหูทรัมป์ ปฏิกิริยาแรกของเขาคือพิมพ์ข้อความตอบกลับมาคำเดียวด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดว่า traitors ที่แปลว่าไอ้พวกทรยศ แล้วความบ้าคลั่งก็เริ่มขึ้นค่ะ
โห โทรไปด่าแบบไม่ไว้หน้ากันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เที่ยง สิบห้า นาที เขาโทรหาแกรแฮมแล้วคำรามใส่ว่า คุณตายสำหรับผมแล้ว แกรแฮมสวนกลับสั้นๆ งั้นผมก็ตายแล้ววางสาย
แล้วกับรูบิโอล่ะครับ
จากนั้นก็โทรหามาโครูบิโอต่อทันที บอกว่าฉันสร้างแกมา ฉันจะทำลายแกเอง รูบิโอตอบกลับอย่างเย็นชาว่า คุณกำลังทำลายตัวเองต่างหาก ทรัมป์พยายามโทรหาแมคคโนถึง สาม ครั้ง แต่ไม่มีใครรับสาย
สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆ แล้วทางวุฒิสภาที่ก่อกบฏนี้เขามีแผนรับมือการตอบโต้ของทรัมป์ไว้บ้างไหมครับ หรือว่าแค่รอรับชะตากรรม
นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ไม่รู้ค่ะ ฝ่ายวุฒิสภาได้ซุ่มเตรียมแผนฉุกเฉิน สาม ระยะไว้รับมือแล้ว มันคือการจำลองสถานการณ์สงครามเลย ระยะที่ หนึ่ง หากทรัมป์โจมตีผ่านสื่อ จะมีการแถลงข่าวตอบกลับทันที ระยะที่ สอง หากทรัมป์ส่งคนลงแข่ง จะทุ่มงบ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เพื่อปกป้องคนเก่า และตัดท่อนน้ำเลี้ยงผู้ท้าชิงทั้งหมด
แล้วระยะที่ สาม นะครับ
ระยะที่ สาม คือไม้ตายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด หากทรัมป์ยังไม่หยุด วุฒิสภาจะจับมือกับพรรคเดโมแครตเพื่อผ่านมติจำกัดอำนาจฉุกเฉินของประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันคือการปลดอาวุธของทรัมป์เลย
แล้วฝั่งเดโมแครตล่ะครับ เขานั่งดูเฉยๆ หรือมีบทบาทอะไรในเกมนี้
เดโมแครตเลือกใช้กลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ เรียกว่าไอคิโดทางการเมือง
คือการเงียบและสนับสนุนอยู่ห่างๆ การไม่โจมตีคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด เพราะเมื่อไม่มีศัตรูภายนอกให้สู้ รอยร้าวภายในก็จะยิ่งปริแตกหนักขึ้น พวกเขาส่งข้อความลับๆ ไปถึงริพับลิกันว่า เราจะช่วยคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ทำให้คุณต้องเสียหน้าทางการเมือง
กลยุทธ์นี้ได้ผลมาก แต่ในขณะที่ทรัมป์กำลังคลั่งเพราะหาเป้าโจมตีไม่ได้ วงล้อมมรณะก็กำลังบีบเข้ามาจากทิศทางที่เขาคาดไม่ถึง ไม่ใช่แค่นักการเมือง แต่มีคนอื่นอีกที่กำลังจะออกโรง
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นพายุลูกใหญ่ของจริงได้ถล่มใส่ทรัมป์จากทุกทิศทาง ตอนเย็นทรัมป์ระเบิดอารมณ์บนโซเชียลมีเดีย รัวโพสต์ ยี่สิบเจ็ด ครั้งใน เก้าสิบ นาที แต่สถานการณ์กลับแย่ลง
ตอนนี้เหมือนเราเห็นภาพสองฝั่งเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ฝั่งซ้ายคือทรัมป์ที่กำลังโกรธจัดและโดดเดี่ยว ส่วนฝั่งขวาคือกำแพงของสถาบันต่างๆ ที่กำลังรุมล้อมเข้ามา มันมีใครบ้างครับที่ออกมาร่วมวงนี้ เริ่มจากสื่อก่อนเลย แม้แต่กระบอกเสียงหลักอย่าง Fox News ก็เริ่มเสียงแตกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ชอนแฮนนิตี้ปกป้องทรัมป์สุดตัว แต่ทักเกอร์คาร์ลสันกลับชมเชยวุฒิสภาว่า ในที่สุดพวกเขาก็เพิ่งจะมีกระดูกสันหลัง นี่คือสัญญาณว่าสื่อฝ่ายขวาก็ไม่ได้เป็นเอกภาพอีกต่อไป
นอกจากสื่อแล้วมีใครอีกครับ
กลุ่มนายทุนใหญ่ของพรรคออกแถลงการณ์ร่วม บอกว่าเราสนับสนุนธรรมาธิบาลตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นรหัสลับของวงการธุรกิจที่แปลได้ว่าเราหนุนหลังวุฒิสภาไม่ใช่ทรัมป์ จากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน คือ พนักงานวุฒิสภา สี่สิบสอง คนขู่ ลาออกยกแผงถ้าเจ้านายถอย ตามมาด้วยสภาหอการค้ายื่นคำขาดว่าหยุดความวุ่นวายหรือจะให้เราหยุดจ่ายเงิน
โดนบีบจากทุกทางเลย ทั้งสื่อ ทั้งนายทุน ทั้งคนทำงาน แล้วแรงกดดันจากต่างประเทศล่ะครับ
มาทันทีเลยค่ะ อังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส และเลขาธิการนาโตออกแถลงการประณามความวุ่นวายนี้ นี่คือภาพของการถูกปิดล้อมจากทุกทิศทางอย่างแท้จริง
เมื่อจนตรอก ทรัมป์ก็เลือกที่จะสู้ให้ตายไปข้าง เขาประกาศจัดชุมนุมใหญ่ที่เซาท์แคโรไลนาเพื่อเปิดฉากล่าแม่มด
แต่ดูเหมือนว่าแมคคอนเนลจะอ่านเกมนี้ออกหมดแล้ว และได้วางกับดักสุดท้ายเอาไว้
มันคือการรุกฆาต
ถูกต้องค่ะ มันคือการเดินหมาก รุกฆาตที่ทรัมป์ไม่มีทางแก้เกมได้ ข้อมูลลับยืนยันว่าแมคคอนเนลได้เจรจาลับกับวุฒิสมาชิกสายกลางจากพรรคเดโมแครต ห้า คนเรียบร้อยแล้ว ทั้งโจแมนชิน เคียร์สเตนซินิมาและคนอื่นๆ ข้อตกลงบรรลุผลแล้ว
คณิตศาสตร์การเมืองไม่เคยโกหกใคร ริพับลิกัน สิบเอ็ด เสียงที่พร้อมจะโหวต บวกกับเดโมแครตอีก ห้า เสียง เท่ากับ ยี่สิบสอง เสียง ในขณะที่ต้องการแค่ สิบแปด เสียง เพื่อระงับอำนาจฉุกเฉิน แปลว่าเกมจบแล้ว แค่ยังไม่มีใครเป่านกหวีดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ทรัมป์แพ้แล้ว เขาแค่ยังไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง
ทีนี้เราย้อนกลับมาตอบคำถามแรกที่ถามไว้ตอนต้นได้แล้ว ว่าทำไมความกลัวถึงเสื่อมมนต์ขลัง คำตอบมันชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ คำตอบก็คือว่าเมื่อเหยื่อรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่พอ ความอยู่รอดของสถาบันก็สำคัญกว่าความกลัวส่วนบุคคล สมการมันเปลี่ยนไปแล้ว ทรัมป์ไม่สามารถไล่บี้คน สิบเจ็ด คนพร้อมกันได้ และเมื่อความภักดีกลายเป็นภาระทางการเมืองที่เสี่ยงต่อการสอบตก พฤติกรรมของนักการเมืองก็ต้องเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ
แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ในแหล่งข้อมูลมีการประเมินฉากทัศน์ไว้บ้างไหม
มีการประเมินไว้ สาม ทางค่ะ ทางแรกทรัมป์ยอมถอย โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะรู้ว่าสู้ไปก็แพ้คะแนนโหวต ทางที่ สอง เกิดภาวะชะงักงานยืดเยื้อ คือต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกันไปจนถึงเลือกตั้ง โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และทางที่ สาม พรรคแตกหักและล่มสลาย จากการที่ทรัมป์เปิดสงครามเต็มรูปแบบไม่ยอมแพ้ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สงครามครั้งนี้มันเลยไม่ใช่เรื่องนโยบาย ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่เป็นการเดิมพันว่า ใครคือผู้ควบคุมพรรคริพับลิกันที่แท้จริง ทรัมป์เรียกร้องอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่วุฒิสภาตอบกลับด้วยคำว่าไม่
และคำว่าไม่คำนี้ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปจริง ๆ ค่ะ
อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าคงจะเป็นตัวตัดสิน เราจะได้รู้กันว่า ทรัมป์จะเป็นฝ่ายคุมพรรครีพับลิกัน หรือพรรครีพับลิกันจะเป็นฝ่ายกำราบทรัมป์ แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้น และน่าจะทำให้เราทุกคนต้องขบคิดก็คือ พรรครีพับลิกันจะรอดจากสงครามกลางเมืองครั้งนี้หรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้น ระบอบประชาธิปไตยของอเมริกา จะรอดจากการที่พรรคการเมืองใหญ่ที่สุดพรรคหนึ่งกำลังฉีกตัวเองเป็นชิ้น ๆ หรือไม่